จากเรื่องของเทคโนโลยีไปดูเรื่องของพลังงานกันบ้างนะครับ ปตท.ร่วมเป็นหนึ่งในฉากทัศน์ด้านพลังงานระดับโลกนะครับ มุ่งหน้าสู่ผู้นำพลังงานที่ยั่งยืนในงาน Gastech 2026 ครับ
นายวุฒิกร สติฐิต ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมแถลงข่าวการเตรียมการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Gastech 2026 สุดยอดงานประชุมและจัดแสดงเทคโนโลยีนานาชาติด้านก๊าซธรรมชาติ LNG พลังงานไฮโดรเจน เทคโนโลยีภูมิอากาศและปัญญาประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงพลังงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตลอดจนพันธมิตรระดับนานาชาติ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงาน ทั้งในภูมิภาคเอเชียและระดับโลก ตลอดจนสนับสนุนการลงทุนและนวัตกรรมที่จำเป็นต่อการสร้างอนาคตพลังงานที่เข้มแข็งยั่งยืนและครอบคลุมทุกภาคส่วน ทั้งนี้ Gastech เลือกจัดงานในเอเชีย สะท้อนถึงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ต่ออนาคตพลังงาน โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของตลาดพลังงานที่มีศักยภาพสูงสุดด้วย ซึ่งปตท.เองและบริษัทในกลุ่ม หวังว่างานนี้จะได้แลกเปลี่ยนและสร้างความร่วมมือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากทั่วโลก เพื่อร่วมกันสร้างความก้าวหน้าในการพัฒนาระบบพลังงาน สำหรับ Gastech 2026 จะเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือ และการเจรจาด้านพลังงานระดับนานาชาติ ซึ่งภายในงานจะมีการส่งเสริมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านพลังงาน การจัดแสดงเทคโนโลยีด้านพลังงานที่ล้ำสมัย อาทิเทคโนโลยีพลังงานไฮโดรเจน เทคโนโลยีสภาพภูมิอากาศ การขนส่งและการเดินเรือ ตลอดจนเชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำเป็นต้น โดยจะนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และหันมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คาดการณ์ว่างาน Gastech 2026 จะมีจำนวนผู้เข้าร่วมงานกว่า 50,000 คน ผู้แสดงสินค้ากว่า 1,000 คน และวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญกว่า 1,000 คนจากทั่วโลก ซึ่งงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 กันยายน 2569 ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมนานาชาติไบเทคบางนากรุงเทพมหานคร